สวัสดีค่ะนาฏศิลป์ไทย by ครูดาวนะคะ วันนี้ครูป๊อปนะคะก็จะมาสาธิตการรำในเพลงออกวรเชษฐ์นะคะ ในเพลงสีนวลซึ่งเป็นการทำท่า ตั้งแต่ใช้ลำตัวนะคะ การใช้ลำตัวแล้วก็การดับแขนนะคะ แล้วก็จนถึงกล่อมหน้านะคะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวครูป๊อปจะนับจังหวะนะคะ คุณครูดาวจะเป็นคนร้องเพลงนะคะน้อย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 นี่น้อยนี่น้อย
หนึ่ง สอง
นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
สามสี่ ห้า
น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย
หนึ่ ง สอง
นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อ่ย
สามสี ห้า
น้อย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 
หนึ่ ง สอง
น้อยน้อยน้อยน้อ่ย
สามสี ห้า
น้อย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 
หนึ่ง สอง
นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
สามสี่ ห้า
น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
หนึ่ง สอง
น้อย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 กล่อมหน้าน้อยนี่น้อยน้อยขวานี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
สามสี่ ห้า หนึ่ง สอง
นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
สาม สี่
อ่ะเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยอย่าลืมไปฝึกกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ